เสียละเฮ้ยเดี๋ยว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 จะอะไรจะอะไรเดี๋ยวมันอยู่ไหน เสียงอะไรท่านผู้ชม เอ้าโฆษณาเฉยกำลังจะนั้นอยู่เลย เคสเกมอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวว่าไม่ใช่เกม Garry's Mod นั่นมัน Siren Head นี่ มาเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวก็ช้า ก็ต้องทำใจเก็บเสียงไว้ก่อนเลย โอ้ยเหี้ย ยัง จะไม่ตกใจซะหน่อย acting เธอ มา Siren Head มันไม่อยู่ มันอยู่เฉยๆนะ ไอ้เหรอ Siren Head มันต้องพูดด้วยหรอกรู้คนอื่นช่วยเยอะไอ้แก <laughs> ไปว่า Siren Head มันเดี๋ยวมันก็จับกิน เฮ้ยประเดี๋ยวว่ามันไม่ขยับ ชิปเป่งชิปหายแล้ว ตูโดนแน่ โดนแน่ ตูนอนแน่นอน กูเนี่ยแหละโดนแน่นอน ตายโฆษณาอย่างนี้เอาเฮ้ยมันเดินได้เองมันเดินเองอัตโนมัติ เอาเอา เอาสบายแล้วกู ไปหา Siren Head ใกล้ๆนะ มันเดินเองอ่ะเออท่านผู้ชมผมยังไม่ได้กดนะนี่ผมกดละมานี่กระดึบกระดึบรีบบอกเอง โอ้ยตัวใหญ่ ที่เราจะกลัวเสียง โอ้ทำไมมัน ก็มันอยู่ไกลเลยเหรอ โดนแน่ โดนแน่นอนเว้ยเฮ้ยเล่นจริงเหรอ กูฉลาดควายแต่คนเล่นอ่ะมันควาย ฉลาดอยู่แล้วเล่นด้วยปะเนี่ย นี่มันเกมอะไรเนี่ย โหเราแคท โอ้ย เดี๋ยวทำไมมันหันอย่างนี้ได้ หันมันหันตีลังกาได้ เออไม่ต้องร้องเดี๋ยวไปหา วัด ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่า แม่ง ตายเฉยเลยโอ้โหบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกับเกมไอ้บ้าไอ้บ้า Siren Head เนี่ย เอ ส ซี พี Siren Head อะไรของมันอะ